ห้าตำลึงถาาวอะละครั้งจะบ้าเหรอก็เอี้ยไม่กี่แผ่นห้าตำลึงเที่ยวไม่เอาได้ไม่เอาไม่เป็นไรไให้เมียเจ้าก็ได้เ,เดียวอาอายอย่ายอเอ,า,อ,า,อาก็ได้เอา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 นี่เอานี่เอาเงินไปเอาไปขอบคุณเนอะไปเนอะที่โครงชิ้นนี้ใช้ได้ติดมันนิดหน่อยทำมื้อเย็นดีๆได้ เจ้ามันคนข e right ี้โรคไอกลางดึกทุกคืนได้ยินกันไปทั้งถนนแล้วเจ้างกเงินนักไว้ซื้อหลองศพหรือไงอ่ะไปเกิดใหม่เลยไปอ่ะไม่เลี้ยงปีศาจจิ้งจอกตั้งหากใช่ไหมให้ปีศาจจิ้งจอกหมอทวดาหลีเหรียนหัวใช่ไหมใครอ่ะ ผู้ดูแลสำนักเฟิงหัวหมอเทวดาล,ลีเลียนหัวเออไม่ใช่อ้าวหมอเทวดากลับมาแล้วเหรอ,เ,อ,อเดือนสามปีก่อนที่สำนักเถียเจียของอี้โจจะทำให้ซื้อเหวินเจียคุณชายสามตระกูลซื้อคืนชีพใช่ไหมออตายจริง คือตัวข้าน่ะความจำไม่ค่อยจะดีแต่คุ้นๆเหมือนว่าไม่ใช่ข้าหรอกอยากให้เจ้ารักษาคนคนหนึ่ง <c oughs> คนตายคนหนึ่งพี่ชาย <c oughs> เลี้ยวซ้ายตรงหัวมุมมีร้านลงศพอยู่ ข้าขายซื้อตรงราคาไม่แพงข้าว่าจะรีบเผาสหายผู้นี้เถอะเราเขาเกิดใหม่ชาติหน้าเจอกันยังเร็วกว่าโอ้จริงสิขอโทษนะช่างตีเหล็กหวังรอข้าไปจัดกระดูกให้อยู่ข้าไปแล้วโ,โรงหหมอหดอกบัว กาล,ลองยุธสำนักไป่ชวนดดสำนักไป่ายชวน ผีเอ๋อรสาวใช้สมักเทียนจีนนว่องหัวแบารับใช้สมักเทียนจีหยวนเจียนคัง